จะเป็นอย่างไร ถ้าแก้วใช้ทหารอีเวนต์ตีวอร์บ้าน สิบหก แก้วจะตีสองบ้านให้ชมกัน เป็นบ้านลำดับที่สอง แก้วจะใช้เมกะ แล้วก็บ้านลำดับที่หนึ่ง แก้วจะใช้แม่มดน้อย แก้วจะใช้สูตรเดียวกับสูตรที่แก้วได้นำเสนอไปนะครับ แต่ว่าแก้วจะมีฐานแคนมาด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องจักรไปด้วย ก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มนะครับ เพื่อผู้ชมจะดูเป็นแนวทางครับว่าแก้วใช้แล้วดีจริงหรือไม่ บ้านลำดับที่สองครับ สาเหตุที่แก้วจะต้องเอาเครื่องจักรเป็นเครื่องยิงเดอะล็อกมานะครับ เพราะเขาเป็นบ้านที่เอา หอคอยอาคมล่องหนไว้ที่อาวุธนะครับทำให้ตรงนี้มันจะล่องหนนะครับ และทางเราจะเปลี่ยนเป้าหมาย แก้วก็เลยจะใช้เครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไป แล้วก็ด้านบนก็ก็ค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะปล่อยเจ๊เข้าไป แล้วก็เราจะเข้านะครับ เดี๋ยวแก้วจะเล่นแบบที่แก้วได้สอนไปนะครับ ก็หวังว่าแก้วจะไม่แป๊กโชว์นะครับ เราอุตส่าห์ทำคลิปดีๆมาแล้วนะครับ ก็ต้องได้สามดาวนะครับ มาถึงเราจะเข้ากัน การเข้านะครับ แก้วใช้เมกะลงไปด้านซ้ายหนึ่งตัว ด้านซ้ายก่อนนะครับ เพื่อตัดทาง และแก้วจะใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เราจะใช้ เมกะลงไปนะครับ แบบนี้ แก้วปล่อยเมกะลงไป หมดเลยนะครับ ปล่อยคิงควีนวอร์เดน ดูอิดลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ขวานลงไป แก้วใช้เจลงไปด้วยเลยเนาะ แก้วแช่ไปที่สารวานะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้น้ำยาลงชัดนะครับ ลงไปที่ แก้วใช้น้ำยาลงชัดนะครับ ลงไปที่บ้านได้นะครับ แก้วปล่อยลงไป แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาบ้านนะครับ มีไม่ใช้ ด้านซ้ายนะครับ ดูเหมือนว่าถ้าเราจะตายลงไปนะครับ ก็ใช้ยาพิษที่ไปที่โคแข็ง แล้วก็เราจะไปด้านขวากันนะครับ ปู อยู่ไหนเอ่ย โอเค ควีนจะไปนะครับ เราแช่ไปก่อน เราใช้อาคมลกชัดลงไปได้นะครับ เราจะ ลงชัดไปต่อนะครับ ปูอยู่ตัวเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะครับ เราใช้ น้ำยาลงชัดลงไปนะครับ แล้วก็จะ ใช้ skill หายตัวของควีนครับ แบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้แก้วอาจจะไม่ได้สองดาวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค เราใช้แช่นะครับ แช่ไปด้านบน แล้วก็ใช้น้ำยาบ้านะครับ ไปที่นางฟ้า เราจะเข้าไปกันนะครับ โดยนางฟ้าไปเยียวยาให้กับคิงก่อนซิ คิงจะตายลงไปแล้วนะครับ เราต้องการที่จะให้นางฟ้าไปเยียวยากับคิงนะครับ แต่ไม่ไป แล้วก็มาด้านล่างนะครับเราใช้น้ำยาบ้าลงไป เมกะเป็นกระแพงให้นะครับแล้วก็จะลงไปกันเราสามารถใช้ถ้าไม่ตายของเจได้นะครับก็จะเป็นขวดน้ำยาเร่งรีบแล้วก็หุ่นเชิด คนขี่หมูป่านะครับเราลงไปนะครับเจพุ่งไปก่อนไปด้านขวา แล้วก็ลงมานะครับเหลือสิ่งก่อสร้างสองสิ่งครับอีกหนึ่งสิ่งก็คือที่เก็บทองคำด้านซ้ายนะครับและแก้วก็ไม่พลาดสามดาวนะครับแต่ก็ ไม่ค่อยประทับใจตัวเองเท่าไหร่นะครับในตอนนี้แก้วว่าแก้วใช้น้ำยาพิษช้าเกินไปนะครับแล้วก็แก้วยัง ยังใช้ตัดสินใจไม่ดีนะครับยังไงชมไปเล่นนะครับสามารถที่จะลองเอาแนวทางที่แก้วเล่นนะครับไปปรับใช้ได้นะครับเครื่องจักรที่ใช้นะครับก็เปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับถ้าหากว่าเราใช้เครื่องยิงลูกไฟได้นะครับเราใช้ลงฐานได้ก็ใช้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นบ้านแบบนี้นะครับแก้วแนะนำให้ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกจะดีมากๆเลยทำให้เราสามารถที่จะโจมตีด้วย เมกะได้สามดาวบ้านสิบหกนั่นเอง มาชมมาที่สองกันต่อนะครับแก้วจะขยับขึ้นไปโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งครับโดยแก้วจะใช้แม่มดน้อยนะครับก็จะใช้สูตรเดียวกับที่แก้วสอนตีเลยนะครับที่แก้วลงไปเมื่อคืน ก็จะเป็นสูตรนี้เลยนะครับแต่แก้วได้เอาฐานแคนเป็นเยติและแก้วก็เอาน้ำยาโคลนมานะครับเพื่อที่จะไปโคลนทางฝั่งของ เยตินั่นเองแล้วก็เรือเหาะนะครับซึ่งแก้วมองว่าบ้านที่เจอนะครับเป็นแบบเดียวกับตาที่แล้วนะ ก็คือผังเดียวกันเลยนะครับมาดูกันว่าเราจะเก็บสามดาวได้หรือไม่นะครับเนี่ยผังเดียวกันเลยเป็นการใช้หอคอยอาคมนะครับที่อยู่ด้านล่างด้านบน แก้วก็จะกดโจมตีเข้าไปนะครับโดยแก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปที่อ่าป้อมมิซีควีนฐานแคนนะครับแต่ว่าด้านขวานะครับแก้วจะใช้เรือเหาะเข้าไป โอ้แก้วไม่มีตัวเช็คกับดักเลยนะครับแก้วก็ปล่อยเรือเหาะเข้าไปนะครับแบบนี้ แล้วก็จะไปเท เยติออกมานะครับแบบนี้เลย จากนั้นครับพอเราเข้าไป เยติจะไปไหนต่อแก้วดูก่อนนะครับว่าเยติไปด้านไหนเยติไปด้านขวานะครับแก้วโคนเลย เพื่อที่จะโคนเยติออกมานะครับแล้วก็จะทำการโจมตีด้านนอก อ่าแบบนี้เลยนะครับก็จะได้ อาวุธนั่นเอง โอเคแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเราจะเข้ากันเราใช้ อ่ามังกรน้อยนะครับลงไปได้ เราใช้เมกะลงไปสองตัวนะครับด้านบน ด้านซ้ายนะครับแล้วปล่อยคิงควีน ระเบิดลงไปสองตัวก็น่าจะพอนะครับแก้วเก็บเจ๊ไว้ก่อนเนาะของดีนะครับเก็บไว้ทีหลังเราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม แบบนี้เลยนะครับแต่คิงไม่เข้าไปแล้วนะ จะมีควีนเข้าไปนะครับอาจจะไม่สู้ดีแก้วมีแช่อยู่นะครับที่ใช้ได้ โอเคถ้าฝั่งของ เขาเรียกว่าซาโมนานะครับมันยิงไปที่ด้านบน แล้วก็จะใช้ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับแก้วไม่แน่ใจว่าแก้วจะเปิดกำแพงได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเราดูควีนเนาะ ควีนจะเข้าไปนะครับแก้วคิดว่าเราน่าจะได้ป้อมอีซีนะ แต่ปัญหาคือถังแคนนะครับถังแคนยังไม่ออกมา น่าจะทำให้เรานะครับอาจจะงานเข้าได้ แก้วเข้าไปนะครับแก้วใช้แช่ลงไปได้ แก้วจะเข้าไปนะครับแก้วใช้ skill หายตัว แล้วก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแบบนี้ เราไม่ได้แทนแคนนะครับอาจจะแย่เนาะแต่เรามีเจ๊ที่จะเข้าไปนะครับก็มาดูกันนะครับว่าแก้วจะรับมือได้หรือไม่นะครับเราใช้ แม่มดน้อยนะครับเข้าไปด้านล่างหนึ่งตัวก่อนครับแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยไปอีกหนึ่งตัวด้านขวานะครับแบบนี้ ด้านบนครับเราปล่อยไปหนึ่งตัวก่อนนะครับมันจะล่องหนเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราปล่อยลงไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลย เราปล่อยไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ด้านบนครับเราปล่อยไปหนึ่งตัวเหลืออยู่แปดตัวนะครับเราใช้สายฟ้า ลงไปด้านขวา โอเค แล้วก็เราเข้าไปได้แล้วนะครับเราจะเข้า ด้านบนก่อนละกัน แก้ว่าเราจะไม่ทันเวลาในสิแก้วมัวแต่ลีลานะครับ เราปล่อยปูปล่อยเจลงไป แล้วก็จะลงไปกันนะครับเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลย แก้วใช้สายฟ้านะครับลงไปได้ สายฟ้าแก้วว่าแก้วต้องปล่อย โอ้โอ้โอ้โดนดักหมดเลยนะครับ โอเคไม่ทันเวลาแน่เลยนะครับมัวแต่ลีลา ก็จะลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตี เรามาด้านล่างนะครับเราใช้ น้ำยาแช่ลงไปได้นะครับแบบนี้เลย แล้วแก้วปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับแบบนี้ โอเคเราโจมตีบ้านได้นะครับเราใช้ ธนูลงไปนะครับแต่เวลาไม่พอนะครับทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะเก็บได้ทันเวลาได้นะครับเจ๊ยังไม่ตายลงไปนะแก้วให้ดูสูตรที่แก้วใช้นะครับเป็นสองสูตรนี้เลยที่แก้วได้นำเสนอไปนะครับเป็นสูตรที่ดีนะโดยเฉพาะเมกะนะครับเล่นได้ง่ายถ้าผู้ชมชอบวางแผนแก้วแนะนำให้เล่นแม่มดน้อยวันนี้แก้วลาไปก่อนแก้วได้ขึ้นคลิปไว้ให้แล้วนะครับเป็นคลิปเมกะแล้วก็คลิปแม่มดน้อยบ้านหกถึงบ้านสิบหกสามารถกดเข้าไป รับชมได้เลย